โอ้โห สองวงเนาะ มันมีส่วนผสมของกระเทาะเอาหินปูนออกไป การเจาะชัดๆอ่ะนี่ร่องรอยของกากบาทอันนี้เป็นรูปคนนะฮะ
คนเยอะ
ทักทายบรรยากาศยามเช้าครับ เวลานี้ประมาณเก้าโมงเช้าของวันอาทิตย์นะครับ ตอนนี้เริ่มเดินทางมายังที่ เส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับ ก็ทางเข้าอ่างบ้านแม่ป้อกในนะครับ เพื่อไปชมภาพเขียนสีโบราณว่า ปัจจุบันนี้จะลักษณะของภาพเขียนสีของเราเนี่ยมีลักษณะเป็นยังไงบ้างนะครับ สามพันห้าร้อย ปีครับกับภาพเขียนสีบ้านแม่ป้อกใน ดูหาดทรายสวยๆที่นี่คืออ่างเก็บน้ำแม่ป้อกในนะครับ เดี๋ยวเส้นทางศึกษาธรรมชาติเราจะต้องเดินทาง อุ้ยดูนกก่อน นกนางแอ่นสวย เส้นทางศึกษาธรรมชาติเราจะต้องเดินจุดนั้นนะครับ ก็เดิน ตามนี่ขึ้นไปแล้วก็ ภาพเขียนสีโบราณจะอยู่โซนข้างบนนี้พอดี กลับมาสำรวจที่นี่อีกครั้งนะครับ ในมุมมองใหม่นะครับ วันนี้เราก็จะมาดูว่า เราจะเจออะไรเพิ่มเติมมากกว่าเมื่อก่อนหรือเปล่านะครับ ป่าชุมชนบ้านแม่ป้อกในนะครับ นกเขา หาดทรายสวยๆ มันดูดขาเนาะ เมื่อก่อนเราเดินทางตามทางเดินเขานะครับ แต่นี้เราจะฉี่ลงห้วยสักหน่อยนะครับ เพื่อมาชม ด้านล่างของห้วย ส่วนมากก็จะพบเป็นหินแกรนิตนะครับ หินแกรนิต วันนี้มาด้วยกันอยู่สี่คนนะครับ มีพี่เขม มีพี่โฮ มีลุงเทลลี่ แล้วก็มีผม ตอนนี้ใกล้จะถึงผาดำแล้วนะครับ แหล่งภาพเขียนสี อีกจุดหนึ่งที่ผาดำ
ตอนนี้อยู่ที่ระดับความสูง ห้าร้อยห้าสิบสอง เมตร
เนอะอืม สุดยอดนะ ช่วงนี้คุณคนมีเวลาเนาะ
ใช่ ความ
<laughs> ทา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  ตอนนี้เรามาถึงจุดที่เรียกว่าผาดำนะครับ แหล่งโบราณคดีผาแดงสาม ก็มีลักษณะเป็นผาขนาดเล็กสีดำมีโพรง แล้วก็มีหลืบถ้ำขนาดเล็กกระจายอยู่ กระจายตัวอยู่หลายแห่งนะครับ มีหินงอกหินย้อย แล้วก็ ธรรมชาติที่แปลกตา แล้วก็ภาพเขียนสีเนี่ยจะอยู่ทางทิศตะวันออก สูงจากพื้นประมาณ สิบ เมตรนะครับ ก็จะเป็นลายเส้นเขียนด้วยสีแดงนะครับ รูปรูปลักษณะ ความหมายนี่เขายังตีความไม่แน่ใจนัก แต่เป็นลักษณะแบบนี้นะ แบบนี้ แล้วก็จะมีเพิงถ้ำแบบนี้ อันนี้เป็นซอกถ้ำนะครับ ภาพเนี้ยตรงกลางเป็นถ้ำนะ นี่คือเขาเรียกว่าผาดำนะครับ ผาดำ อันนี้พามาที่ผาดำมาแล้วนะครับ อ่าเห็นไหม มีภาพเขียนสีโบราณอยู่ตรงนี้เดี๋ยวจะซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับ ลักษณะของแหล่งภาพเขียนสีโบราณ เป็นถ้าเป็นทางพวกกาญจนบุรีนะครับเขาจะมีการโกลน อ่าโกลนหินนะครับให้เรียบก่อนนะครับแล้วก็ลักษณะของการเขียนเนี่ยเขาจะไม่เขียนให้ มันโดนแดดจ๋าอะไรนะครับมันจะอยู่ที่ ชะเงื้อมผา หลบแดดหลบฝนได้นะครับเขาถึงจะมีการขีดเขียนภาพเขียนสีลงไป อันนี้ก็เป็นอีก อีกอีกทฤษฎีหนึ่งนะครับตรงที่มีภาพเขียนสีตรงนี้เพื่อนๆคงจะเห็นแล้วว่าผิวของ การวาดสีลงไปเนี่ยจะถูกการโกลนก่อนนะครับให้เรียบก่อนแล้วก็ค่อยเขียนลงไปครับ ด้านล่างของ ผาดำตรงเนี้ยก็พี่โฮ มันเป็นโพรงเล็กๆตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีถ้ำจริงๆอยู่ทางซ้ายมือ นี่เป็นโพรงถ้ำนะครับมีสองจุดนะครับ อันนี้คือโพรงถ้ำที่มีชื่อว่าผาดำนะครับส่วนหินงอก ไอหินย้อยนะครับที่ มันเกาะตามผนังหน้าผาตรงนี้นะครับ ก็จะถูกน้ำฝนนะครับที่มีฤทธิ์เป็นกรดคาร์บอนิกนะครับกัดกร่อน พวกหินปูนสารละลายหินปูนอะไรต่างๆนะครับมันก็เลย ทำให้กลายเป็นหินย้อยนะครับอันนี้คือโดน พอกมาหลายๆชั้นแล้วนะครับก็จะมีลักษณะที่สวยงามแบบนี้แต่ว่ามันจะปนด้วยแร่ของ พวกแร่เหล็กนะครับมันก็เลยเป็นผนังที่หินปูนที่มีสีน้ำตาลปนอยู่มากเลย ตัวนี้จะมีถ้ำอยู่ทางซ้ายมือ ตรงนี้นะครับ ในภาพเขียนสีครับ ก็เดี๋ยวยังดูรายละเอียดอีกทีว่าตรงนี้เราจะพบอะไรเพิ่มเติมนะครับ นอกจากภาพเขียนสีบ้างนะครับ ที่นี่คือผาดำฮะ อันนี้พี่โฮ
หักตรงเงา
อุ๊ย เขี่ยไปเขี่ยมาด้านใต้ของลาน
เนี่ย
ภาพเขียนสีโบราณตอนนี้อ๋อเจอหินโกลน
มันมีความหัก
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน
ตรงปลายนี่มันหักไปไง
เจอหินโกลนครับ
ปลายมันหัก
อันนี้เป็นหินที่ไม่ใช่เป็นหินปูนนะฮะอันนี้เป็นหินธรรมชาติ
ไม่ใช่ หินที่เขาใช้ทำขวานหินนะ
น่าจะถูกโกลนมาก่อน แต่ว่ามัน ถูกหักไป อันนี้พบอยู่ด้านล่างของ
ปลายมันหัก
ภาพเขียนสีนะครับซึ่งอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ ตรงนี้นี่เองอันนี้คือถ้ำนะครับผาดำ ตอนนี้ก็คือถ้ำนะฮะ ถ้ำผาดำเดี๋ยวเราจะลองขึ้นไปดูนะ หินโกลน
แต่ปลายมันหักแล้ว คือมันมัน
น่าจะโกลนก่อนแล้วก็น่าจะเป็นของอุทิศก่อน
มัน มันเป็นแท่งยาวกว่านี้
น่าจะนะหลากหลาย
แต่มันหัก
เราจะพบเจอช่องช่องรูประมาณแบบเนี้ยที่เยอะมากเลย มันคล้ายๆเหมือนการขุดเจาะเข้าไป ตรงบริเวณหน้าถ้ำแล้วก็จะเหมือนกับว่าสอดสอดอะไรสักอย่างอันนี้ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าลักษณะมันมันเหมือนกับโดนเฉือนอย่างนี้วางพอดีเลย โดนเจาะเข้าไปนะครับ อันนี้จะเป็นลักษณะของหินปูนที่มาเคลือบหินหน้าผาตรงนี้ด้วย โดนเจาะหินหน้าหน้าปากถ้ำเนี่ยคล้ายๆเหมือนกันทุกที่ที่มีแบบรูถ้ำอ่ะ เรียบเลยนะเห็นเนาะ
แน่นๆ
การเจาะชัดๆอ่ะเจาะแน่นอนแหละ คนขึ้นไปเยอะมากจนจนผิวของปากถ้ำเนี่ยมันกริบเลย <laughs> มันกริบเลย เข้าไปดูครับ อธิบาย สิ่งที่คุณเห็นครับ
ตอนนี้ก็ เข้ามานี่ก็จะเป็นโพรง โพรงขนาดนี้ ก็ไม่ได้ลึกอะไรมากนะครับ มีร่องรอยของการขุดและสามารถอยู่อาศัยได้นะตรงนี้อยู่หลบฝนเลยได้สบายมาก
ตอนนี้เป็นที่ ตรงนี้อยู่ด้านใต้ของภาพเขียนสี
อ๋อนี่อยู่ด้านใต้
ภาพเขียนสีที่อยู่ข้างบนเมื่อกี้เห็นแล้วใช่ไหมเห็นแล้ว
น่าจะ น่าจะเป็นที่ น่าจะเป็นที่พักได้เลยอ่ะคืออยู่ได้สบายใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวกันนะครับ ให้เขียนเข้ามาก่อน
ไม่รู้ ที่นู่นที่นู่นอยู่ได้คน
นี่ก็อยู่ได้
ที่นี่ไม่รู้ใส่ใส่คนไทยไม่รู้ เป็นภาษา
ใช่ผมเข้าใจว่าอย่างนั้น คนน่าจะอยู่ข้างล่างแล้วก็อารมณ์เดียวกันกันกับถ้ำผีแมน ที่ว่าเอา โลงไม้โลงอะไรต่างๆหรือว่าหม้อไหใส่กระดูกอะไรมาซ่อนไว้ใน ของผาดำตรงนี้มีเรื่องเล่าของชาวบ้านที่ว่า วันดีคืนดีจะได้ยินเสียงฆ้องเสียงกลอง
อืม
แล้วก็ชาวบ้านนี่กลัวมากนะครับสำหรับที่นี่ ค้างคาวมีนะฮะ ก็ หลักๆก็คงจะมีเมื่อกี้หน้าถ้ำเราเจอขวาน ขวานหินไอหินกระเทาะเนาะสำหรับไว้ให้แบบ
ใช่
พิธีกรรมสำหรับจะไอจะเอาให้ผู้ตายหรือว่าอะไรไปทำเองเงี้ยประมาณเนี้ย เหมือนที่เมืองกาญจนบุรีก็อารมณ์เดียวกันนะครับพอดีคุยกับอาจารย์เกรียงไกรนะครับ ท่านเขาบอกว่าพวกหินหินกระเทาะพวกเนี้ยก็เหมือนกับว่าจะจัดอุทิศให้กับผู้ตาย แล้วก็ส่วนเขาจะไปทำอะไรก็เป็นเรื่องของเขาของผู้ตายเองนะครับว่าจะ ไปทำอะไรนะครับและที่นี่คือถ้ำผาดำนะครับ ถ้ำผาดำ ร่องรอยอื่นๆที่อยู่ในถ้ำไม่ปรากฏให้เห็นนะ ว่ามีการขีดเขียนอะไรบ้าง ก็คงมี ไม่ใช่
พลาสติก
เอาพลาสติก
ยอดลวดลายสวยงามมาก
เป็นผาแตก มีชันลงอยู่ชันลงล้างอันนี้ อุ้ยเป็นผาแตกนะครับ ตัวนี้เป็นหินปูนที่สวยมากๆเลยนะ ลุงหมายถึงอะไรคนจับบ่อย
ใช่ ลุ้น
มันลื่นใช่ไหม
ใช่
มันเหมือนกับพื้นที่ใช้งานใช่ไหมลุง
ใช่คน
เดินเดินทางไหนเดินมาอย่างนี้เหรอไปอยู่ที่นี่เหรอ
ใช่
มันมันทรุดตัวลงผมว่าผมมองแล้วดินมันสไลด์ลง แท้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 
เนี่ยมันเงาเงานะ
แท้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 
เหมือนกันคนคนน้องน้องดูไม่รู้
เออ เมื่อก่อนคนมานั่งดูอะไรตรงตรงเนี้ยเนาะ
โอ้ยากลุง
นี่น่าจะเป็นอีกจุดหนึ่ง เดี๋ยวลองขึ้นดูบนนี้อ่ะเนาะ ชะเงื้อมผา ชะเงื้อมผาสวย เข้ามาดูครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่ง โอ้ จุดนี้เป็นจุดที่สองที่ผมพาเพื่อนๆได้มานะครับอันนี้คือบริเวณเงื้อมผา ตรงนี้มีการขุดค้นโดยกรมศิลปากรแล้วนะครับก็พบอะไรมากมายเยอะแยะเลยนะครับ จะให้เพื่อนๆได้ดู ตรงนี้ถ้าเอาน้ำราดเข้าไปเนี่ยภาพสีแดงจะชัดมาก เนี่ยภาพเขียนสีโบราณ จะเป็นรูปกากบาท นี้ แล้วก็เป็นแบบนี้ นี่คือแล้วก็ตรงเนี้ย มีหลายส่วนนะครับที่โดนกระเทาะไป นะครับจากธรรมชาติจากอะไรต่างๆประมาณนี้ ถ้าน้ำ เทเข้าไปนี่จะเห็นเป็น หลากหลายมากนะครับตรงนี้น่าจะเป็นจุดพิธีกรรมอะไรบางอย่างนะครับ ตรงนี้ร่องรอยการเขียนก็มีเห็นไหมอันนี้ไม่ได้ไม่ได้แตะนะครับ แต่ชี้ให้เห็นว่าเป็นแบบนี้ นี่ แม้กระทั่งตรงนี้นะครับเห็นไหม แบบนี้ มันเป็นภาพต่ออันนี้ถ้าเกิดว่าไป ถ่ายแล้วก็ไป คล้ายๆเหมือนฉายรังสีเข้าไปจะเห็นชัดมากนะครับว่าเป็นภาพอะไรบ้างนะครับ ตรงจุดแถวๆนี้ก็จะมีเยอะเลยนะฮะสำหรับภาพเขียนสี แต่ว่าเราตาเปล่าเนี่ยอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะ เดี๋ยวจะถ่ายรูปเป็นช็อตๆไปนะครับเอาเป็นว่าที่นี่เจอภาพเขียนสี ตั้งแต่ด้านบนลงมาละ สังเกตดูแหล่งภาพเขียนสีมันจะโดนโกลน เป็นผนังที่คล้ายๆเหมือนโดนโกลนผิวก่อนนะ ตรงนี้ก็คือร่องรอยการขุดค้นโบราณคดีก็ยังเหลือพวก ที่นั่งอะไรต่างๆไม่รู้นะไม่ใช่ก็ได้อาจจะเป็นชาวบ้านครับ พบกันทับซ้อนกันหลายยุคมากนะฮะ โอเคเดี๋ยวถ่ายรูปเป็นช็อตๆครับ จุดที่สองครับ ที่ร่องรอยของกากบาทอันนี้เป็นรูปคนนะฮะ แบบนี้ นั่นส่วนหัวนี่มีเครื่องมืออะไรไม่รู้ ประมาณนี้ เป็นรูปอะไรก็ไม่รู้ หลากหลายจินตนาการ แบบนี้ฮะ นี่ กล่อง นี่คือผาแดงนะครับ ผาแดง วิวสวยๆเนี่ยก็คือ ตรงนี้ครับกวาดภาพไปนะครับ ภาพเขียนสีแหล่งภาพเขียนสี โบราณนะครับ ตามหน้าผานี้ไปเรื่อยๆ สุดยอดบรรยากาศนะครับ ชมความสวยงาม ของแหล่งโบราณคดีที่นี่ด้วยนะครับ แล้วก็ความงามของธรรมชาติไปด้วยนะครับ แปลกใจทำไมคนโบราณเขาถึงชอบมาอยู่แบบนี้กันนะ น่าสนใจมากๆ ดูครับ ความทุลักทุเลของการสำรวจ ภาพเขียนสีโบราณเนี่ย เป็นลักษณะแบบนี้เลย ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ดูว่าภาพเขียนสี ตรงจุดนี้นะครับ ตรงจุดนี้ จุดนี้ จะมีรอยซิกแซกนะครับ แล้วก็ไล่ผนังไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเข้าเข้าไปใกล้ๆ จุดนี้ จะเป็นรูป คล้ายแบบคนชี้ลูกศรชี้ขึ้นไปด้านบน ตรงนี้นะครับ มีลูกศรชี้ขึ้นไป ตัวนี้ เป็นซิกแซกแบบนี้คล้ายๆเหมือนกับจะวาดภูเขา แล้วเหมือนกับว่าจะชี้ให้ขึ้นไปบนภูเขาไหมประมาณนี้ <laughs> หรือว่าชวนให้ขึ้นไปบนผาไหม อันนี้คิดไปเองนะครับ ส่วนตรงนี้ขยับมาหน่อย ตัวนี้จะเป็นคล้ายๆเหมือนเลขสามคว่ำอ่ะ ตัวนี้ก็มีรูปวาด ตอนนี้มีคน คล้ายๆเหมือนอะไรไม่รู้นะครับ เป็นคนหรือเปล่า ตรงนี้ มีการเขียนเหมือนวัวสองตัวนะครับ หันหน้ามาทางซ้าย มันขึ้นไปยังไงก่อนนะฮะ เราตรงหน้าผาตรงนั้น ด้านล่างก็มีการเขียนอยู่นะฮะ แต่ว่ามีการ ร่องรอย เป็นเหมือนผาที่เหมือนโกลนสวยเลยนะครับ เหมือนหินแตกธรรมชาติแล้วก็ มีการขึ้นไปเขียน เดี๋ยวขึ้นไปดูนะ ดูคนโบราณเขาขึ้นไป เขาขึ้นไปบนผาแตกแบบเนี้ย แล้วก็ผาแตกแบบเนี้ยมันจะเป็นร่องหิน มันเลื่อมเลยเห็นไหม มันมันเลยนะครับ แล้วก็เป็นการเขียนแบบเนี้ย อันนี้วัวสองตัว ว่านี่คือลูก มีการเขาขึ้นมาทางผมเนี่ยแหละฮะ แล้วก็มาวาดเขียนสีน่าจะเป็นวัวสองตัวตอนนี้ก็มีการไต่หน้าผาแบบที่ชันๆแบบเนี้ย แล้วก็พยายามขึ้นไปวาด ที่นู่นด้วย ไม่รู้ว่าเขาขึ้นมาได้ยังไง หินแบบเนี้ย เดินทางต่อนะครับ จากจุดนี้ฮะ เดินทางไปครับ ไปพี่ครับไปดีกว่า ขึ้นไปแล้วกล้องดับมาครับเมื่อกี้ถ่ายไม่ได้เลย แปลกมากๆฮะ โอ้ อันนี้คือทั้งหมด ที่ เขาถ่ายภาพองค์ประกอบมา จะมีลักษณะแบบนี้ ไม่รู้เหมือนกันว่าไหนตอนไหนเมื่อกี้ผมขึ้นไปดูอันนี้มานะ ผานกยูง เหมือนนกยูงตรงไหน ประมาณนี้ เดินทางต่อครับ เดินทางต่อรูปมันก็ยังมี อ๋อจุดนี้ จุดนี้ จริงๆตรงนี้ก็น่าจะมีแต่ว่ามัน เดินลางไปละอ่ะเดินทางต่อ เดินทางต่อครับ ไปเรื่อยๆ <laughs> เจออนาคอนดา อ๋อ อยู่ครับ ร่องรอย ไม่นานนะฮะ เพิ่งไม่นานสีอะ เดี๋ยวให้ลุงไปดูใหม่ ตัวนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งรู้สึกว่าจะมีถ้ำใช่ไหมลุง
ใช่นู่น
ถ้ำเดี๋ยวไปดูถ้ำก่อน
ประมาณยี่สิบ ยี่สิบเมตร
ยี่สิบเมตรเลยเหรอเข้าไปดูถ้ำมันนะฮะอยู่ประมาณตรงนี้
สิบสิบห้าเมตรยี่สิบ
อืมด้านนอกก็มีการหุงหา เอ่อเขาเรียกว่า เป็นพานเข้ามาอยู่อาศัยประมาณนี้มีปลากระป๋องมีอะไรต่างๆด้วย นี่คือปากถ้ำนะ
เห็นไหมที่นี่คน มันคนตัด ตัดตัดอินนะ
ตัดหินนะ
นี่ดูมีเกลียวมาจากนู่น
มีแก้วเลย อ๋อมี
มาจากลายดำดู
แอบขุดแก้วด้วยเหรอ
ไม่ขุดเป็นเป็นอินยอยยอย
อ๋อ
นี่เห็นไหมเป็นเป็นเป็น
คล้ายๆเหมือนกระจกเนาะ
เป็นอินเทคเยอะ
อ๋อเป็นควอตแก้วใสเลยนะครับผนึกควอต ตรงนี้เห็นไหม มันวาวเลยฮะ ตอนนี้คือถ้ำนะครับปากถ้ำเนี่ยผมเดี๋ยวลองลองดู โอ้ย อ่อนแข้ง อ่อนขาภาพเขียนสีไม่มีใช่ไหม
ไม่มี
ตัวนี้เป็น ถ้ำ
ทำไมมันไม่
ถ้ำเอ่อถ้าดูผิวแล้ว ไม่รู้มันทรุดตัวลงไปนะ อ๋อถ้ำไม่ใหญ่ ถ้ำไม่ใหญ่ เดี๋ยวก่อน อ๋อมีหินงอกหินย้อยมีพระพุทธรูปแล้วนะ ก็คนมันเคยเข้ามาที่นี่แล้วนะ มีเศษเศษอะไร ไม่ใช่กระเบื้อง เอ้ย ประมาณนี้ มีหินงอกหินย้อย ต่างๆด้วย โอ้ยมีอับค้างคาวมาก มีพระพุทธรูป อ๋อต้องปีนขึ้นไปแบบนี้ แล้วก็เป็นหน้าผาไปเลย แบบนี้ มีค้างคาวเยอะมาก ข้างในก็ยังมีโถงขึ้นไปอีกนะ ถ้าถามว่ามีรอยปีนขึ้นไหมว่าน่าจะพอมีอยู่ ไม้พาตรงนี้แล้วขึ้นไปเขาน่าจะมาหามูลค้างคาว อันนี้ก็เป็นถ้ำอีกถ้ำหนึ่งที่ ที่นี่นะฮะ จิ้งหรีดถ้ำ โอเค มีอะไรนะครับก็มาดูเฉยๆนะครับ แล้วก็มีผนึกผนึกคอร์ส แร่คอร์สใสที่เข้มข้นมาก แร่คอร์ส เข้มข้น หินเป็นชั้นๆเลย โอเคนี่คือบรรยากาศภายในถ้ำนะครับ อุ้ยอะไร ตกไปแล้ว ที่นี่มี หินย้อยนะครับที่ มีส่วนผสมของแร่ควอตซ์อยู่เห็นไหม มันจะประมาณนี้ แร่ควอตซ์ที่เข้มข้นมากนะครับปนมากับหินปูนมาก็เลยทำให้เกิดผนึกนะครับ เป็นผนึกเป็นแร่แคลไซต์นะครับ ผนึกแคลไซต์แล้วก็มันทำให้เป็น ที่เข้มข้นจนเกิดเป็นผนึก คล้ายๆเหมือนเศษกระจกเลยครับ ขออนุญาตออกไปก่อนนะครับ
ไปตรงนี้
เราไปขึ้นตรงนั้นก็ได้รู้ป่ะขึ้นตรงนั้นก็ได้
อันนี้คือ สรุปนะครับเราออกจากถ้ำมานะครับถ้ำจะอยู่ด้าน
ใช่ไหม
ขวามือของเราที่หลังพี่เข็มขึ้นไปตรงเนี้ย
เนี่ยมันไปได้หมดเลย
จะเป็นถ้ำ
ตรงนั้นก็ได้เหยียบมามานั้นแล้วก็ขึ้นไปตรงนั้นอ่ะ
แต่ว่าตรงเนี้ย ตรงถ้ำตรงเนี้ยมันจะเป็นลานที่แบบอยู่ให้คนอาศัยสบายแล้วก็ ตรงที่พี่โฮเหยียบต่างๆมันจะมี
เงาวับเลย
ความมันวาว
นี่นี่เหยียบตรงนี้
เหยียบแล้วก็ขึ้นไปข้างบน มันมีร่องรอยการจับการ ขึ้นไปนะครับ
เนี่ยมันมีรอยดำๆอยู่นะ
ตรงเนี้ยขึ้นไปนั่งตามหน้าผา
เป็นรอยดำการจับเลยตรงนี้
แม้ขณะ ที่ลุงเนี่ยตรงจุดที่บนแท่นตรงเนี้ย เขาก็จะไปนั่ง ประหนึ่งว่าสูบยาแล้วก็นั่งชมวิวธรรมชาติไป ประมาณว่าอย่างเงี้ย
เนี่ยลงข้างบนแล้วก็เงาลงมันมันเป็นมันมันเป็นการโดนจับอ่ะ
นี่นะฮะ มันพื้นตรงนั้นอ่ะมันวาวหมดเลยนะครับ
ตรงหน้า
มันวาวหมดเลย เนี่ยเห็นไหม มันวาว เหมือนกับคนมานั่งที่นี่บ่อยมากนั่งแล้วก็ชัน อ่านั่งตรงหน้าผาตรงเนี้ย แล้วก็ นั่งมองธรรมชาติแบบเนี้ย วิวตัวเนี้ยน่าจะเป็นวิวที่ อลังการมากๆผมจะลองนั่ง ดู เหมือนเขานั่งอยู่
อ้าวขึ้นอยู่บนแล้วนะ
ตรงนี้พอดีเลย มันเริ่มเลยอ่ะโอ้
ตรงนี้ยาก
ดูผิวมันฮะมัน นั่งประจำนะ นั่งประจำ นั่งประจำ
ลุงถ่ายถ่ายให้ต้อมหน่อยลุงผมผมถ่ายรูปไม่ค่อยเป็น
<laughs> เพื่อนๆลองนึกถึงบรรยากาศถ้าเพื่อนๆสมัย ที่เป็นยุคดึกดำบรรพ์โบราณอายุไม่ต่ำกว่า สามพันห้าร้อย ปีขึ้นไป เพื่อนๆลองจินตนาการดูแล้วก็มานั่งณจุดบริเวณเนี้ยอาจจะมีเมื่อก่อนจะจินตนาการไม่มีคนสูบยาไปยาสูบตัวนี้ก็ได้ สูบบุยานะครับ หรือว่าโมะนะครับ เป็นภาษาน่าจะเป็นภาษาของ ทางกะเหรี่ยงด้วยแล้วก็ทางคนลัวด้วยนะครับ แล้วก็นั่งมองธรรมชาติแบบเนี้ย นั่งมองความสวยงามนั่งมองสัตว์นั่งมองอะไรต่างๆนะครับชีวิตไม่ได้เร่งรีบเหมือนคนปัจจุบันนะ หุงหาทำอาหารเสร็จล่าสัตว์เสร็จก็มานั่งพักผ่อน ปลูกข้าวล่าสัตว์อะไรหรือเปล่าไม่รู้
มัน
เอาดีๆ
มันมัน มันมีความฉุนมันเป็นกลิ่นที่เกิดมาเพิ่งเคยมาสัมผัสกลิ่นแบบนี้
นี่คือเยี่ยวหมูนะครับ
เนี่ยหมูมันหอมมานี่เหรอ หมูมันจะมาทำไม
อ่ะดูครับ
มันรู้จึงขาดขาด
สรุปรวมความออกจากถ้ำนี่มาก็มาเจอ พวกหินที่มีความมันเลื่อม ต่างๆนะครับ ก็จะเป็นลักษณะ ของที่อยู่อาศัยของมนุษย์โบราณ แน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์ไม่ว่าจะมีภาพเขียนสีโบราณมีถ้ำด้วยนะครับแล้วก็การขุดค้นทางโบราณคดีของกรมศิลปากร เขาก็เจอพวกเครื่องถ้วยอะไรต่างๆเยอะแยะเลย โอเคนี่คือหนึ่งในการสำรวจครับ ความยากลำบากของการกว่าจะได้รูปแต่ละรูปออกมานะครับ บนหน้าผาแบบนี้ ภาพเขียนสี เบื้องหลังการถ่ายทำคลิปวิดีโอ
แต่ตัวเนี้ยสวย
สำรวจโลกครั้งนี้ มากับพี่โฮแล้วก็ลุงเทียรี่ แล้วก็พี่เข็ม เราทั้งหมดสี่คนได้เดินทางดันด้นขึ้นมา
ยู เอฟโออยู่โน่น
แล้วป่าเขาบริเวณแห่งนี้
ยู เอฟ โอ
ดูพี่โฮก่อนลึกๆนะฮะ
ตรงเนี้ย
ฟุตบอลฟุตบอล
แดงๆนี่ก็ใช่หมดอะที่เป็นสีแดงๆแต่มันไม่เป็นตัวแล้ว
ฟุตบอล
แต่เนี่ยผม ไม่เข้าใจว่ามันเป็น ลายแทงหรือเปล่ามันเหมือนกับ เหมือนกับเป็นเส้นทางอะไรสักอย่างหนึ่ง เป็นเส้นแม่น้ำ ไม่รู้ น่าเป็นเส้นน้ำน่าจะเป็นลายทางเป็นเป็นทาง นี่วงกลม แต่วงวงกลมนี่ไม่เข้าใจ
นี่บอลโลก ฟุตบอลโลกไง
<laughs> แล้วก็มีข้างบนโน่
พรีเมียร์ลีกอะ
มีมีรังขายา
โน่นมีลักษณะเป็นสามเหลี่ยม
ยู เอฟ โอ
มีหัวข้างบนแต่ไม่รู้มันคืออะไรยูเหมือน ยู เอฟ โอ จริงๆนะ มัน ยู เอฟ โอ
จ้องนะ
มันมีจุดเดียวเนี่ยครับ
ข้างบน มีรูปเหมือนกับผู้หญิงเหมือนอะไรไม่รู้ ตัวนี้มีอย่างนี้
มันเป็นเส้นทางอะไรสักอย่างมัน
เทียบกับสเกล
ลายแห่งสมบัติ
ที่มันเหมือนเหมือนหมา
อันนี้
หมา
มันน่าจะเป็นวัวเป็นควายเป็นเป็นเก้งเป็นอะไรนี่ สัตว์สี่เท้า ที่เดินสี่เท้า
เหมือนม้าเนี่ยเหมือนวัวเหมือน
อืมใช่มีหมอต้องมันมันหมา
เหมือนอะไร ถ่ายภาพโดยรวมนะครับ นี่คือภาพเขียนสีโบราณอายุ สามพันห้าร้อย ปีขึ้นไป มันมีการโกลน กระเทาะผิวก่อนชั้นแรกเห็นไหมฮะกระเทาะเอาหินปูนออกไป แล้วก็ค่อยเขียนอีกทีหนึ่งนะครับ ฮะ
ถ่ายรูปไปลงลงถ่ายรูปกันหน่อย
โอ้โห
โอ้ใช่
อันนี้ถ้ำ อ๋อเป็นโพรงถ้ำเนาะ แต่ว่า
อยู่ได้สบาย
กำลังจะ อันนี้มีมูลของหมูหมูไอ้
น่าเป็นกระรอก
พวกอะไรต่างๆอันนี้เป็นโพรงถ้ำ จุดจุดหนึ่ง คนอยู่อาศัยได้นะ
โอ้โหอยู่เลยอ่ะเนี่ยเห็น
อยู่ด้วย
น่าเห็นไหมวงไหม
เออมี
นี่นี่ตรงนี้นี่นี่
มีคนแต่งอ๋อใช่ใช่ใช่
นี่เป็นวง
ใช่ น่าจะเป็นหลุมศพด้วยครับ วัฒนธรรมหิน น่าจะ นี่สองสองวงเนาะ
สองวง
สองวงมี
นี่
วัฒนธรรมหินตรงนี้ครับ ทำเป็นหลุมขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณหนึ่งเมตร <coughs> มีสองหลุม ที่นู่นอีก
สอง
<coughs> ขออภัย มนุษย์ถ้ำครับบ่งบอกถึงว่าวัฒนธรรมโบราณ
วงหินล้อม
วงหินล้อมหรือวงตีไก่เนี่ยมันวัฒนธรรมโบราณแบบนี้มีอยู่จริง ก็ตอนนี้เป็นหนึ่งใน สถานที่นะครับตรงนี้ก็ จุดนี้ก็ไม่น่าจะมีการขุดค้นโบราณคดี
ตอนนี้เขาไม่ขึ้นมาหรอก
อันตราย โอเค กดภาพนะครับ อืมอืม เข้าไปได้เหรอลูก